ดูแล้วเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับ คล้ายๆกับ Alien ในภาพยนตร์ที่เราเคยดูกันนะครับ ดูแล้วมันจะมีฟันยุบยับน่ากลัวมาก อันนี้เรียกว่าปลาแลมเพลนะครับ ซึ่งเป็นปลาชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ และมีถิ่นอาศัยอยู่ทั่วโลก ความยาว 15-60 เซนติเมตร มีชีวิตอยู่ได้ 3-4 สัปดาห์นะครับ แล้วก็จะตายหลังจากวางไข่เสร็จนะครับ ปลาชนิดนี้ไม่มีขากรรไกร มีลักษณะคล้ายปลาไหล ลำตัวมักจะมีสีดำ ก็จะมีครีบหลังแล้วก็ครีบหางนะครับ ไม่มีเกล็ด ปากเนี่ยจะใช้ในการดูดนะครับ ดูดอาหารจะเกาะติดกับปลาตัวอื่นนะครับ ฟันจะแหลมคม มีตาหนึ่งคู่ ถุงเหงือกมีถึง 7 ถุงเลยนะครับ มีเส้นประสาทสมอง 8-10 คู่ ไม่มีกระเพาะอาหารนะครับ แล้วก็มีการแยกประเภทชัดเจนทั้งตัวผู้และตัวเมีย